สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่1นะคะ วันแรกของเดือนพฤษภาคมนะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดี ส่งมอบรถ4คันนะคะ เยอะมากบอกแล้วนะคะ ออกรถที่ชลบุรีเหมาไม่มีเหงาค่ะ เป็นรถรุ่นนี้นะคะสำหรับส่งมอบในวันนี้ เป็น Highlander Cab 1.9 DDI เกรด Z เกียร์ธรรมดาค่ะ สีเทาแลมโบนะคะ 793,000 บาท อันนี้ลูกค้าทำพิธีแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ่ายรูปแล้วทำพิธีเอาฤกษ์เอาชัยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมารู้จักกับเจ้าของรถกันนะคะ คุณแอนแล้วก็คุณสมโพธนะคะ คุณแอนคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอสอบถามคุณแอนนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกซื้ออีซูซุคะ
มั่นใจในการใช้งานของ Isuzu มากค่ะ
ค่ะตัดสินใจนานไหมคะที่เลือกอีซูซุ
อืมไม่เลยค่ะ
แล้วทำไมถึงมาซื้อรถที่นี่ เพราะว่าอะไรคะ
คือ อะไรนะ
มีเพื่อนแนะนำมาไหม
มีค่ะ
มีคนแนะนำมาเนาะ
ค่ะ
คนที่แนะนำก็ออกรถกับอ้อไปแล้วเนาะถูกไหมคะก็เลยพามาซื้อรถที่นี่แนะนำมาที่นี่แล้วการดูแลการบริการเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ดีค่ะ
ดีเนาะ
เซลล์ก็บริการดีด้วยค่ะ
ค่ะ ไฟแนนซ์ผ่านยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากกี่วันรู้ผล
วันเดียว
<laughs> เครดิตดีมากเลยนะคะคันนี้ดาวสูงไหม
ค่ะ ดาว สูงอยู่ค่ะ
ผ่อนกี่ปีคะ6 ปีเนาะ
ผ่อน6 ปีค่ะ
6 ปีค่างวดประมาณเท่าไหร่จ๊ะ
ค่างวด9,000กว่าค่ะ
9,000 กว่าบาทเนาะ โอเคอันนี้ก็จะรอเลิก9:09 น
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็วันนี้ขออวยพรแล้วกันนะคะ ขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะรวยๆเฮงๆนะก็ใกล้วันแห่งความหวังแล้วนะคะ ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่นะคะ ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ตอนนี้ก็เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
เทวดาประพรมน้ำมนต์ให้แล้วมาพอดีเลยเห็นไหมตามเรื่องตามชัยเนี่ยจะ9 โมงแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ขอให้คุณแอนนะคะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ขอให้รวยๆขอให้เฮงๆนะคะ ตอนนี้เลิกเย็นชุ่มฉ่ำนะคะ
ค่ะ
เทวดาประพรมน้ำมนต์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โชคดีเดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วอีก4 นาที